ตำนานของช่างตีเหล็ก ตอนที่ 1437 ให้เสียงพากย์ไทยโดยกริด1 รุม 5มีอัญมณีคุณภาพไร้ที่ติจำนวน 4 เม็ด และอัญมณีคุณภาพสูงอีก 39 เม็ด มันทั้งหมดคืออัญมณีราคาแพงที่ไม่อาจที่จะประเมินคุณค่าด้วยสามัญสำนึกของคนธรรมดาทั่วๆไป สมบัติหายากที่ควรจะประดับอยู่ในคลังสมบัติของจักรวรรดิหรือไม่ก็ต้องประดับประดาโลงศพขององค์จักรพรรดิ ปัจจุบันสิ่งเหล่านั้นกำลังกระจัดกระจายเต็มห้องทำงานของอลิซาเบธไปทั่ว บางเม็ดชำรุดไปเล็กน้อย แต่ว่าบางเม็ดก็แหลกละเอียดเป็นผุยผง มันเป็นภาพที่อาจจะทำให้แรบบิทนั้นเกิดหมดสติขึ้นมาถ้าเผลอมาเห็นมันเข้า ทว่าอลิซาเบธไม่ได้รู้สึกผิดเลยแม้แต่น้อย ใบหน้าของเธอตอนนี้มีเพียงแต่ความสุข นี่มัน คราวนี้อาจจะประสบกับความสำเร็จก็ได้ งานจ้างสร้างเครื่องประดับจากเด็กชายอัจฉริยะที่ทำตัวดูน่าสงสัย ชีวิตนี้เธออาจจะไม่มีโอกาสอีกเป็นครั้งที่สอง ภาพผลลัพธ์ในอุดมคติกำลังฉายอยู่ภายในหัวอลิซาเบธขณะที่เธอพยายามสร้างไอเทมซึ่งมีเพียงแค่7ชิ้นด้วยอัญมณีที่แพงเทียบเท่ากับสมบัติแห่งชาติ นั่นอาจจะเป็นเพียงความรู้สึกส่วนตัว แต่ว่าก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าภายในใจลึกๆของอลิซาเบธ เธอนั้นค่อนข้างเป็นกังวล อย่างไรก็ตาม เธอพยายามข่มใจให้ลืมความกลัวไปชั่วขณะ ความกลัวเมื่อเธอจินตนาการว่าจะทำทุกสิ่งทุกอย่างล้มเหลว และทำลายความไว้วางใจของกริดจนกระทั่งมันพังพินาศ ย่อมต้องเป็นเช่นนั้น สิ่งที่อลิซาเบธกำลังสร้างนั่นก็คือชิ้นส่วนของกลไกถาวรที่มันจะทำการดูดซับมานาจากสภาพแวดล้อม และเปลี่ยนสิ่งเหล่านั้นให้กลับกลายเป็นพลังงาน ถึงจะสร้างเสร็จ แต่ว่าขนาดชิ้นส่วนก็ยังคงเล็กมากอยู่ดี แถมมันยังมีข้อเสียในเรื่องของขนาดกลไกที่ใหญ่เกินไป อย่างไรก็ตาม ด้วยอำนาจของไอเทมเล็กๆเพียงแค่ชิ้นเดียวที่อยู่ในมือ อลิซาเบธกลับเล็งเห็นไปถึงความเป็นไปได้มากมายโดยไม่รู้จบ เธอจินตนาการถึงเครื่องบินลำใหญ่ที่จะโบยบินไปบนน่านฟ้าอาณาจักรโอเวอร์เกียร์ จินตนาการถึงเรือรบที่ยึดครองท้องทะเลอย่างน่าเกรงขาม เธอจินตนาการถึงการกำเนิดของจักรกลเวทมนต์ที่จะเป็นรากฐานในการปกครองทวีป และเธอก็จินตนาการไปถึงเรือดำน้ำของลุงที่ซื้อมาไว้ดำดูปลาทู หน้าต่างแจ้งเตือนปรากฏขึ้นตรงมุมสายตาที่กำลังสั่นเทาของหญิงสาวตัวเล็กๆ ติ้ง ท่านกำลังเข้าใจการสร้างของวิเศษแห่งความไร้เหตุผล แม้ท่านจะยังไม่สร้างผลงานอย่างเป็นรูปธรรม แต่ลำพังการสร้างทฤษฎี ชื่อของท่านก็ควรค่าแก่การจารึกลงไปบนหน้าประวัติศาสตร์ เพื่อเป็นการระลึกถึงความสำเร็จครั้งแรกในรอบหลายร้อยปี นับตั้งแต่มหาจอมเวทพอล ทักษะช่างฝีมือของท่านจะเพิ่มขึ้นจนกลายเป็นเลเวลสูงสุด ช่างฝีมือเลเวลสูงสุดงั้นเหรอ หมายความว่าอัตราความสำเร็จในการผลิตกลไกถาวรนั้นจะสูงขึ้น อย่างไรก็ดี ส่วนที่น่ายินดีในปัจจุบันไม่ใช่ความสำเร็จของชิ้นงาน แต่เป็นการเพิ่มศักยภาพ การก้าวไปถึงเลเวลสูงสุดของทักษะช่างฝีมือย่อมหมายถึงอลิซาเบธมีคุณสมบัติเพียงพอที่จะเป็นตำนาน แต่เธอไม่รีบร้อน คานช่างตีเหล็กผู้ยิ่งใหญ่นั้นเคยพิสูจน์ให้ได้เห็นมาแล้ว แล้วก็อลิซาเบธก็กรี๊ดขึ้นมานะ สุดยอดเลย เดี๋ยวก่อน ขณะที่กำลังกรีดร้องอย่างยินดี อลิซาเบธฉุกคิดถึงเรื่องที่ไม่ชอบมาพากล ความสำเร็จครั้งแรกนับตั้งแต่พอล บ้านะ เธอไม่ใช่คนที่คิดค้นทฤษฎีกลไกถาวรอย่างนั้นเหรอ แต่ว่าเป็นเด็กอัจฉริยะที่เพิ่งจะพบกันเมื่อไม่นานมานี้ อย่าบอกนะว่า ความเย็นเยียบอันน่าขนลุกพลันแผ่ซ่านไปถึงกระดูกสันหลังของอลิซาเบธ ณ วันนี้ หน่วยโอเวอร์เกียร์เงาต้องทำงานหนักกว่าปกติเป็นเท่าตัว กลุ่มนักลอบสังหารหัวกะทิจำนวนมากที่ถูกก่อตั้งเป็นหน่วยพิเศษเพื่อคอยจับตามองบริษัทอินเฟอร์โด ปัจจุบันถูกโยกย้ายให้มาทำภารกิจค้นหาลิสที่คาดว่าน่าจะเป็นพอล ยกระดับความสำคัญของภารกิจค้นหาพอลขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่ง ข้อมูลเบื้องต้นนั่นก็คือพอลคืนชีพมาอีกครั้งในฐานะของลิชของแอกนัท คอเกลเป็นผู้แจ้งข่าวนี้ผ่านทางกริด กล่าวอีกนัยหนึ่งแอกนัทนั้นกำลังครอบครองหรือมีแนวโน้มที่จะครอบครองกลไกถาวรเอาไว้ในมือ เฟกเกอร์และโอเวอร์เกียร์เงาต้องค้นหาและทำลายมันลงให้ได้ ก็ตัดฉากนะครับด้วยการที่เฟกเกอร์นั้นมุ่งเน้นไปที่ค้นหาพอให้เจอก่อนทุกคน พวกยังบันตอนนี้คงจะยังไม่รู้ตัว ไม่สิ ต่อให้พวกมันรู้แต่พวกมันก็ไม่มีทางเข้าใจ พวกมันเพิ่งจะเห็นชายเสียสติแทงดาบขึ้นไปในอากาศที่ไม่มีใครอยู่เลยจึงได้แต่สงสัยว่าอีกฝ่ายคิดจะทำอะไรกันแน่ แต่เพียงชั่วพริบตาเท่านั้น ดาบที่แทงขึ้นไปในอากาศพลันยืดยาวออกอย่างกระทันหันก่อนที่มันจะวกกลับลงมาโอบล้อมร่างกายของตัวมันและพวกพ้อง จนกระทั่ง พวกมันเริ่มส่งเสียงหือออกมาพร้อมๆกัน เส้นขนตูด ลุกตั้งชันอย่างรวดเร็วพวกมันเพิ่งจะตระหนักได้เมื่อสาย ในวินาทีนี้ยังบันต่างพากันสิ้นหวังเมื่อต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่พวกตนนั้นไม่ได้เข้าใจ มันเป็นความอ่อนแอและสิ้นหวังไม่ได้ต่างอะไรกับมนุษย์ธรรมดาที่พวกมันดูแคลน อาวุธอันเย็นเยียบที่โค้งงอเหมือนแส้ปัจจุบันสิ่งนั้นกำลังรัดผ่านรอบร่างของเหล่ายังบัน คอเกลเองก็ได้แต่นึกสงสัย นี่คือดาบจริงๆงั้นเหรอ แต่ว่าทันใดนั้นใบมีดเล็กๆของดาบไร้รูปพลันบิดตัว ข้อต่อ30ข้อขยับไปในทิศทางตรงกันข้ามเพื่อเปลี่ยนองศาของคมมีด ใบมีดที่ผุดขึ้นประหนึ่งคมใบเลื่อยหรือว่าหนาม สิ่งนั้นฉีกกระชากและเฉือนผิวหนังของยังบันออกไปอย่างโหดเหี้ยม ติ้ง ยังบันแสซักถูกสังหาร ยังบันมูกยอถูกสังหาร พวกมันคือสองยังบันที่บาดเจ็บจากคอเกลมาก่อน ปัจจุบันกลายเป็นผงเถ้าถ่านสีเทาหลังจากที่ได้เผชิญกับความตาย กริดและคอเกลต่างก็ได้รับค่า EXP กันทั่วหน้า คอเกล level up เช็คเช่นความฮึกเหิมที่เพิ่มขึ้นมา หลังจากฟื้นฟูพลังชีวิตด้วย potion ของโรงแปรธาตุเลดัน ตัวเขารู้สึกเหมือนกับได้เกิดขึ้นมาใหม่ คอเกล combo ดาบอัศนีบาทและดาบคลั่งเข้าด้วยกัน และพุ่งโจมตียังบันที่ยืนเมื่อมองพวกพ้องเสียชีวิตไป ยังบันตนดังกล่าวรู้ตัวช้าไปครึ่งก้าวกว่าที่จะได้สติกลับคืนมา เลือดก็ได้ไหลลินออกไปจากร่าง คอเกลหายตัวไปโผล่ทางด้านหลังพร้อมๆกับเสียบดาบปักลงไปในพื้นทราย สวรรค์ปัตภีพินาศ วิชาดาบที่ถูกพัฒนาให้มีเกรด legendary ยกระดับ เริ่มแยกผืนแผ่นดินออกจากกัน หลังจากนั้นปราณดาบจำนวนมากมายมหาศาลก็ได้พวยพุ่งออกจากรอยแยก และโหมกระหน่ำโจมตีใส่ยังบันที่อยู่ด้านบน โห กริดส่งเสียงอุทาน ชายหนุ่มยังคงถือดาบไร้รูป สองเท้าย่างกลายเข้าไปในดงศัตรูที่คอเกลดูดให้มารวมกัน หากใช้วิชาดาบราชาไร้พ่ายร่วมกับดาบจันทาดับ กริดมั่นใจว่าตนสามารถที่จะสะบั้นคอของยังบันได้อย่างสบาย แต่ว่าตอนนี้เขาต้องการจะทดสอบประสิทธิภาพของดาบไร้รูป ดาบไร้รูปเริ่มบิด หมุน ยืดออก และย้อนกลับข้อต่อทั้ง 30 ข้อในสภาพที่กำลังพันรอบร่างของยังบัน จากตรงหน้าได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับคอเกลขึ้นมา พรสวรรค์ของคอเกลท่วมท้นจนกระทั่งสามารถมองเห็นวิถีล่วงหน้าของดาบไร้รูปในทิศทางที่เป็นไปไม่ได้ คอเกลรีบโคจรปราณดาบปริมาณมากมายมหาศาล หลังจากนั้นก็เล็งโจมตีตามวิถีแนวเดียวกันกับดาบไร้รูป เป็นการสอดประสานที่ไม่รบกวนหรือว่ากีดขวาง สามยังบันถูกกระหน่ำโจมตีภายในชั่วเวลาเพียงพริบตา การโจมตีประสานกันของคอเกลที่แสดงให้เห็นถึงพรสวรรค์อันน่าอัศจรรย์ สิ่งนั้นสร้างความประทับใจให้กับกริดเป็นอย่างมาก ปราณดาบคอเกลถูกวาดเป็นเส้นเฉียงหลังจากที่หักเลี้ยว จากนั้นก็หักเลี้ยวอีกครั้งพร้อมๆกับเร่งความเร็วขึ้น เป็นการแนะนำวิธีการฟันที่ดีกว่าให้กับดาบไร้รูป จนกระทั่งกริดได้ยินยังบันร้องครวญครางประสานเสียง วิถีของดาบไร้รูปในอุดมคตินั้นพลันถูกทำลายลง ฮึเฮือ ต่างไปจากแซซักและมูกยอที่บาดเจ็บสาหัสกันอยู่ก่อนหน้า ยังบันทั้งสามที่เพิ่งจะมาถึงภายหลังยังคงมีสภาพร่างกายที่ดี แม้ว่าจะโดนดาบอัศนีและดาบคลั่งของคอเกลเข้าไป แต่ว่าพวกมันก็กระตุ้นพลังเสือขาวเข้าปกคลุมร่างได้ทันเวลา ลดความเสียหายที่เกิดมาจากสวรรค์ปฐพีพินาศไปได้หลายส่วน ปัจจุบันพวกมันมีเวลาที่จะพักหายใจหายคอได้อยู่พอสมควร แต่ว่าในพริบตานั่นเอง ชายที่ฆ่าแซซักและมูกยอด้วยดาบประหลาดประหลาดพลันโผล่ขึ้นข้างๆพวกมันด้วยชุนโป เจ้านี่ คนที่เขาเล่าลือกัน คนที่ผ่านการสอบซื้อโย อย่างบันเริ่มเกิดความหวาดระแวง พวกมันไม่ได้โง่ถึงขนาดที่เห็นพวกพ้องตายต่อหน้าแล้วจะไม่มีบทเรียน นับตั้งแต่นั้นพวกมันก็ไม่ได้ประมาท มันเริ่มจากการจงใจให้คอเกลโจมตีทีเผลอ โดยที่ปกคลุมร่างกายเตรียมเอาไว้ และมันเริ่มตอบโต้อย่างสุดฝีมือ เมื่อกริดลงมือโจมตีระลอกใหม่เข้ามา แต่ปัญหานั่นก็คือกริดและคอเกลแข็งแกร่งยิ่งกว่าในข่าวลือ วิถีดาบของคอเกลซับซ้อนและตอบสนองได้ยากกว่าที่ข้อมูลของพวกมันได้รับ ขณะดาบของกริดซึ่งซับซ้อนในตัวเองอยู่แล้ว มันก็ยังเพิ่มความเร็วขึ้นไปเรื่อยๆ เมื่อเวลาผ่านพ้น เจ้าพวกนี้มาเรียนรู้และแข็งแกร่งขึ้นขณะสู้ ยังบันชอบใช้กระบี่อ่อนก็เป็นเพราะว่ามันเป็นอาวุธที่สามารถปลิดชีพศัตรูได้ง่าย สำหรับยังบัน ความเบาของกระบี่อ่อนไม่ใช่ข้อเสีย พวกมันมีพลังทางกายภาพที่ท่วมท้นจนสามารถที่จะฆ่าให้ตายภายในดาบเดียว ทว่ามีสั่งห้ามไม่ให้ใช้กระบี่อ่อนสู้กันกับคอเกล ความเร็วและทิศทางที่ยากคาดเดาของกระบี่อ่อนอันเกิดมาจากความเบาและความยืดหยุ่น สิ่งนั้นไม่ได้มีผลกับคอเกลเลยแม้แต่น้อย พวกมันจึงจำเป็นจะต้องใช้อาวุธหนัก มีเป็นตัวตนพิเศษสำหรับยังบัน เป็นบุคคลตัวอย่าง ยังบันคนเดียวที่เคยทัดเทียมกับมีนั่นก็คือการัม แต่ว่าการัมคนนั้นตายไปนานแล้ว ยังบันส่วนใหญ่จึงล้วนแต่ฟังคำสั่งของมีโดยที่ไม่มีใครกล้าขัดขืน พวกมันเตรียมดาบหนักและดาบยาวเพื่อใช้ต่อสู้กับคอเกลโดยเฉพาะ แต่ทว่าที่นี่ไม่ได้มีเพียงแค่คอเกลเท่านั้น ชิพวกมันถูกอาวุธที่รวดเร็วกว่ารุกไล่หนักจนกระทั่งได้รับบาดเจ็บ เกิดบาดแผลตามลำตัว เพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆ ยังบันไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากโทษว่าเป็นความผิดของอาวุธหนัก ไม่ได้สำคัญว่าใครจะเป็นฝ่ายเริ่ม แต่ยังบันทั้งสามต่างสละอาวุธปัจจุบัน และชักกระบี่อ่อนที่สวมเอาไว้เหมือนกับเข็มขัดออกมาจากเอว ความเร็วของพวกมันเพิ่มขึ้นทันที สามยังบันใช้ประโยชน์จากพรสวรรค์ด้านร่างกาย เพื่อสร้างวิถีการโจมตีที่ยากจะคาดเดา เหล่ายังบันมีสมาธิเพิ่มขึ้น มันตั้งใจเหมือนกับกำลังสอบซือโยก็ไม่ปาน แต่ทว่าลำพังความตั้งใจอย่างเดียวก็ยังไม่พอ ไม่อย่างนั้นพวกมันคงจะกลายเป็นเทพกันไปนานแล้ว ไม่ใช่เพียงแค่ครึ่งเทพเหมือนในปัจจุบันนี้ ดาบของคอเกลจู่ๆก็เกิดหนักหน่วงขึ้นกระทันหัน ยังบันเห็นท่าไม่ดีจึงได้ละทิ้งความพลิ้วไหวใช้กระบี่อ่อนรับดาบที่พุ่งมาราวกับสายฟ้าฟาด ณจุดนี้ต้องขอขอบคุณความยืดหยุ่นของกระบี่อ่อน กระบี่อ่อนช่วยลดพลังทำลายของดาบเสือขาวลงไปครึ่งหนึ่งพร้อมๆกับสะท้อนมันกลับไป ยังบันรู้สึกทึ่งเหมือนกับอายุไขลดลงไป10 ปีเพียงเพื่อรับการโจมตีดังกล่าว ยังบันคนหนึ่งพยายามจะตามซ้ำคอเกลที่ถูกพวกพ้องของตนไล่ล่าจนต้องร่นถอยไป แต่ว่าทันใดนั้น ทัศนวิสัยของมันเกิดพลิกกลับด้านอย่างกระทันหัน คอของมันร้อนรุ่มเพราะว่าถูกฟันด้วยดาบคล้ายแส้ของกริด ไอ้ระยำนี่ คอเกลที่ยืดหยุ่นในทุกๆการพลิกผันของสถานการณ์และกริดที่ยังคงยึดติดกับแผนอย่างแน่วแน่โดยที่ไม่ได้สนใจว่าเหตุการณ์จะเปลี่ยนไปยังไง ชายสองคนนี้มีอุปนิสัยต่างกันโดยสิ้นเชิง เมื่อร่วมมือกันแล้วกลับลงตัวอย่างไม่น่าเชื่อ การผนึกกำลังของพวกเขานั้นเปรียบดังฟันเฟืองที่หมุนรอบตัวเองโดยไม่ได้มีการหยุดพัก ฟันเฟืองขนาดมหึมาที่จะบดขยี้ทุกสรรพสิ่งที่ถูกดูดเข้าไป พวกเขาสองคนเป็นพลทหารที่ฝ่าฟันความเป็นความตายมาด้วยกันนับครั้งไม่ถ้วนอย่างนั้นหรือไงนะ เหล่ายังบันกลืนคำสบถลงคอพลางมองย้อนกลับไปในอดีต วันนี้ผิดไปจากปกติตรงไหนกัน หากไม่นับเรื่องเล็กน้อยอย่างการเผลอเหยียบสิ่งสกปรกขณะที่เดินอยู่บนถนนหรือว่าการที่เพิ่งจะเห็นว่ามีเศษอะไรติดอยู่บนชายเสื้อหลังจากที่ออกมาแล้ว ชีวิตประจำวันของพวกมันก็นับว่าเป็นปกติอย่างมาก แล้วทำไมล่ะ ทำไมถึงได้ดวงซวยได้ขนาดนี้ ทำไมถึงต้องมาเผชิญหน้ากับสัตว์ประหลาดสองตนที่ต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กันได้อย่างยอดเยี่ยมเหลือเชื่อ ขณะยังบันเริ่มถอดใจและก้าวถอย ความหนาวเย็นซึ่งไม่เข้ากับทะเลทรายเริ่มแผ่ปกคลุม ทรายที่ร้อนๆหลังจากถูกแดดเผากลับแข็งตัวอย่างผิดธรรมชาติ บางส่วนของทะเลทรายกลายเป็นผืนน้ำแข็งเย็นเฉียบกริดและคอเกลเริ่มหนาวสั่น ไม่มีกัน เดี๋ยวทุกคน ระบบได้แจ้งเตือนขึ้นมา ติ้ง ไม่มีการโจมตีใดที่ท่านไม่อาจจำแนก ในวินาทีที่หน้าต่างแจ้งเตือนปรากฏขึ้น กริดบิดเอวอย่างสุดความสามารถ สายฟ้าเส้นหนึ่ง พุ่งเฉียดเส้นผมกริดทะลุผ่านไปด้านหลังพร้อมๆกับเกิดแรงระเบิดลูกโซ่อย่างรุนแรงท่วมท้นทั้งผืนทะเลทราย ระเบิดลูกโซ่ลุกลามมายังจุดที่คอเกลกำลังยืน คอเกลเสร็จไปแล้วงั้นเหรอ กริดเผยสีหน้าเป็นกังวลแต่ผ่านไปสักพักก็ค่อยโล่งอก เสียงหายใจหอบของคอเกลดังมาจากฝุ่นที่ฟุ้งกระจาย รวมไปถึงเสียงใหม่ที่ดังมาจากท้องฟ้าด้านบน พัฒนาขึ้นมากทีเดียว ชายผู้ถือกำเนิด ชายผู้ที่เป็นต้นกำเนิดของความหนาวเย็นและสายฟ้า ซึ่งมีลักษณะคล้ายกับหางมังกร กำลังลอยอยู่กลางอากาศในตำแหน่งดังกล่าว ชายผู้สวมโดโปสีขาวพลิ้วไหว ไม่ใช่ใครนอกจากมี บุคคลที่กริดนั้นมองว่าเป็นบรรทัดฐานของความแข็งแกร่ง บุคคลผู้เป็นปราการด่านสุดท้ายก่อนที่จะเข้าสู่ณอาณาจักรวาล